แดดแรงมากขนาดนี้มาเลยค่ะเรามีตัวช่วยด้วยนวันตก,กรรมใหม่และเทคโนโลยีในการผลิตทำให้สถาบันเดบิจิกอันนามีได้พัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดเพื่อผิวหน้าของทุกคนโดยเฉพาะซึ่งอุด,ดมไปด้วยสารสกัดมากมายหลายชนิดจากทั่วทุกมุมโลกที่ได้รับรางวัลและรวบรวมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสูงสุดสามารถฟื้นฟูผิวเราได้ในระดับเซลล์ เป็นกันแดดที่เนื้อพิเศษมากเนียนนุ่มลื่นบางเบาเป็นเนื้อซิลกี้เลยไม่ทำให้อุดตันด้วยเกลี่ยงง่ายปัศจากพาราเบนฟอร์มานดีไฮกันได้ทั้ง UVA UVB ลดอาการเบิร์นได้ด้วยซึ่งเป็นอาการที่โดนแดดเผาจนไหม้ลดการระคายเคืองสารสกัดกหลักๆก็อย่างเช่นสารสกัดจากพืชบนเทืาขายแอลทั้ง7ชนิด ซึ่งเขาจะช่วยลดอาการเกิดสิวปอบประโลมผิวลดการระคายเคืองต้านอาการแพ้เพิ่มความยืดหยุน่นปรับสีผิวให้สว่งางกระจ่างใสได้ด้วยนะสนารสกัดจากว่านหางจระเข้จากเกาะเชจูจะช่วยปอบประโลมผิวกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนและผิวอุ้มน้ำสารสกัดจากมเมล็ดอง,งุ่นแดงเขาจะช่วยให้ผิวเราแข็งแรงหลอดเลือดบริเวณผิวก็จะแข็งแรงไปด้วย ซึ่งจัดแต่ว่าเป็นซ u เปอร์แอนตี้ออกซิเดน์เลยยังมีเพนตาเพปไทด์35อีกด้วยซึ่งเขาเป็นเพปไทด์ที่มีความเข้มข้นสูงสุดถึง35ก็จะสามารถลด wow. ริ้วรอยเหี่ยวย่นริ้วรอยรอบดวงตาได้เลยซิลเดเรลลาแคร์เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้เมลานินที่ถูกสร้างขึ้นนี่ถูกส่งออกมายัางผิวชั้นนอกฉะนั้น ผิวเราจะสว่างกระจ่งางใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไดมอนด์พาวเดอร์สารสกัดจากเพชรซึ่งก็เป็นเพชรไทยสายสัน้นจะปรับโครงสร้างผิวเราให้แข็งแรงแล้วก็ยกกระชับช่วยผิวเราเรียบเนียนนุ่มลื่นลดรอยดำรอยหมองคล้ำแดดแรงแค่ไหนก็มั่นใจได้ทั้งวันเลยเบาสบายผิวด้วยการปกป้องสูงสุด ครีมกันแดดต้องมนตราโททอร์แอดวานซ์ซันสกรีน plus SPF 50 PA บวกบวกบวกใช้ซะทักทุกคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ